ต่อเนื่องความสนุกจากเมื่อวานนี้ในช่วงเพลงแจ้งเกิดเป็นน้องเนยพัสวรรณเจ้าของบทเพลงดังฝากใบลาที่เมื่อวานได้มาโชว์ซิงเกิลแรกอย่างเพลงคนแอบฮัก
มีคนแอบฮักอายอยู่เด้อหูบอมีคนแอบรออยากให้อายเห็นใจ มีคนแอบงอยยามที่อายมีใคร อยากสิขอไลน์แต่ก็ข้าอายบอกลา มีคนแอบฮักอายอยู่เด้อหูบอ
วันนี้เรามาชมกันต่อบอกไว้เลยว่าได้ฟังเพลงเพราะๆด้วยกันถึง2 เพลงคือเพลงบทเรียนราคาถูกและเพลงฝากใบลาถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันต่อเลย
มีคนแอบรออยากให้อายเห็นใจ มีคนแอบงอยยามที่อายมีใคร อยากสิ
ยังมีรางวัลในฐานะนักร้องอีกที่เพิ่งได้รับมาเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจมาก คือรางวัล
ลูกทุ่งหญิงหน้าใหม่ค่ะ ยอดนิยม
นี่ แล้วตอนนี้ก็มีซิงเกิลล่าสุดออกมาอีกนี่คือเพลงอะไรคะ
บทเรียนราคาถูกค่ะ
บทเรียนราคา
ถูก
ถูก
ก็ถูกแหละ
ก็คือถูก
ถูกค่ะ
บทเรียนราคาถูกเนื้อหาของเนื้อเพลง
ก็เป็นเกี่ยวกับความรักเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าจะเป็นแบบวัยรุ่นขึ้นมาหน่อย เป็นวัยที่อยากรู้อยากลองค่ะ เป็นรักวัยรุ่น
เพลงนี้จะเป็นยังไงเพราะขนาดไหนมาฟังกันเลยครับบทเรียนราคาถูกครับ
หัก ในวัยเรียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝน แต่เฮาสองคน ก็ยังดันด้นแข่งฝนจุดเทียนหมู่น้องเขาก็บอกว่าเรื่องหลอกผู้หญิงนั้นอายคือเสียนแต่น้องก็ตัดสินใจลงเรียนวิชากับอายแต่เมื่อหนึ่งอายมีนักเรียนคนใหม่ เอาอกเอาใจ สอนพิเศษให้เกรดดีแท้นอ น้องพัดกลายเป็นนักเรียนหลังห้องให้ติดศูนย์จนน้ำตาคลอนี่บ่นอ ผลตอบแทนที่น้องตั้งใจ หัก เป็นบทเรียนราคาถึกสอนใจคนปึกให้มันจืดจำว่าอายนั้นแค่มาหักคำคำแล้วอายก็ไป เป็ บทเรียนราคาบอกกี่บาทบอกใจที่พลาดให้จื้อไว้ ว่าอย่าเป็นคนใจง่ายคิดดีๆก่อนตัดสินใจสิหักไผ สักคน แต่มือหนึ่งอายมีนักเรียนคนใหม่ เอาอกเอาใจ สอนพิเศษให้เกรดดีแท้นอ น้องพัดกลายเป็นนักเรียนหลังห้องให้ติดศูนย์จนน้ำตาคลอนี่บ่นอ ผลตอบแทนที่น้องตั้งใจ หัก เป็นบทเรียนราคาจึกสอนใจคนปึกให้มันจือจำว่าอายนั่นแค่มาหักคำคำแล้วอายก็ไป เป็นบทเรียนราคาบอกกี่บาทบอกใจที่พลาดให้จือเอาไว้ โอ้ยอย่าเป็นคนใจง่ายคิดดีๆก่อนตัดสินใจสิหักไผ สักคน เป็นบทเรียนราคาจึกสอนใจคนปึกให้มันจือจำว่าอายนั่นแค่มาหักคำคำแล้วอายก็ไป สิบอกกับหัวใจให้จำเอาไว้ ให้จำเอาไว้ให้มึงจำเอาไว้ ว่าอย่าเป็นคนใจง่าย ก็ไผ อีกได้
อือหือพลังเสียงสุดยอดจริง ๆ เลยนะครับ ช่วงหน้าห้ามพลาดเพราะน้องเนยจะมาโชว์เพลง 200 ล้านวิว อย่างเพลงฝากใบลา featuring จ๊ะจ๋าพริมรตา เวอร์ชั่นพิเศษที่นี่ที่เดียว
จึงเขียนใบ ลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล เราฝากเพื่อนไป ให้คุณครู หนู ขอ ลา
ไปโรงเรียนดอกนา